สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเรียนรู้วิธีการ ขึ้นรูปชิ้นงานที่มีลักษณะ ดอกสว่านกันดูนะครับว่า ชิ้นงานที่มีรูปทรงที่มีความยากเพิ่มขึ้น เราจะขึ้นรูปยังไง เราจะสามารถออกแบบยังไง ในลักษณะของดอกสว่านเนี่ยจะมี ลักษณะการ ม้วนโค้งตัวของเส้นเกลียวดอกสว่านขึ้นไปนะครับ เราลองมาดูกันว่าเราจะสร้างอย่างไร เริ่มต้นให้เราไปที่ไฟล์ New นะครับ มาที่ Part เหมือนเดิม จากนั้นในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสเก็ต ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของดอกสว่านก่อน ให้เรามาที่สเก็ต เลือกคำสั่งสเก็ต เลือกระนาบที่จะใช้ในการสเก็ตนะครับ ในที่นี้ผมใช้ Top Plane เลือกคำสั่ง Circle กำหนดขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ผมขอใช้เป็น เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร จากนั้นเลือกคำสั่ง Feature เลือกคำสั่ง Extrude ให้ขนาดความยาวของดอกสว่านนะครับ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ ทำการ Extrude ชิ้นงานขึ้นไปจะได้ลักษณะเป็น แท่งทรงกระบอกขึ้นมา เสร็จแล้วในขั้นตอนถัดไปเราจะทำการ สร้างเส้นเฮลิกหรือเส้นโค้งของดอกสว่านที่ม้วนตัวขึ้นมาตามแกนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่คำสั่ง Sketch เลือก Sketch นะครับ อ๋อ ให้เราเลือก Plane ก่อนนะครับ ตรงนี้อ่าเลือก Plane อ่าตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะหน้าตัดของทรงกระบอก ตอนนี้นะครับ เราจะทำการคัดลอกเส้นวงกลมตรงนี้โดยการใช้คำสั่ง convert entity หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกเลือกที่ขอบของวงกลม มันจะทำการคัดลอกเส้นขอบตรงนี้ให้นะครับ กดเครื่องหมายติ๊กถูก เสร็จแล้วมาที่ Ribbon Feature มาที่คำสั่ง Curve เลือกคำสั่ง ย่อยที่ชื่อ Helix and Spiral จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีลักษณะของ เส้น Spiral ที่เป็นเส้นม้วนตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นตรงนี้นะครับอ่ะ ในการ ป้อนค่าคำสั่ง Helix and Spiral ตรงนี้เราสามารถ เลือกได้หลายรูปแบบนะครับ ตัวแรกเป็นการกำหนดระยะพิษและจำนวนรอบ มีการกำหนดแบบที่สองคือ Height and Revolution ความสูงและจำนวนรอบ Height and Pitch นะครับ ความสูงและระยะพิษแล้วก็เป็น Spiral ลักษณะของรูปแบบ Spiral นะครับ ในที่นี้ ผมจะใช้เป็น Height and Revolution ความสูงที่ใช้เราใช้อยู่ที่ อ่าลองใช้สัก แปดสิบ ดูก็ได้นะครับ อ่าแปดสิบ ขึ้นมาดู Revolution คือจำนวนรอบนะครับ สังเกตได้ว่านี่คือหนึ่งรอบของเขาแล้วก็อีกสองรอบจำนวนรอบที่เราป้อน เราสามารถเพิ่มจำนวนรอบได้นะครับ อาจจะเป็นสิบรอบ มันก็จะถี่ขึ้นเห็นไหมครับ อยู่ที่การออกแบบแล้วก็ขนาดของงานนั้นๆ Start Angle ตอนนี้โปรแกรม ของแต่ละคนอาจจะตั้งมาไม่เหมือนกัน ตอนนี้ อย่างของผมจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ค่า Start Angle ก็คือจุดเริ่มในการ Start มุมโค้งของ Spiral โดยปกติเราจะนิยมใช้ค่าทาง Quadrant ก็คือ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบ คือ สามร้อยหกสิบ พวกนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการกำหนดค่า ตอนนี้ผมใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กดเครื่องหมายติ๊กถูกครับ เราจะได้ลักษณะเส้นโค้งสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่า เส้นโค้งตรงนี้ทางออกของมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นรูปเนี่ยมันจะจิกอยู่ที่เนื้อของชิ้นงานตรงนี้นะครับ เส้นทางออก ดังนั้นในการสร้างเส้นทางออกเราจำเป็นที่จะต้องสร้าง เส้น โค้ง หลอกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ ผมจะหมุนเพื่อง่ายต่อการ สเก็ตนะครับ ลองเลือก plane ดูก่อน ตอนนี้ อ่า right plane เราเลือก right plane ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าสาเหตุที่ต้องเลือก plane ให้ถูกต้องเพราะว่าเราจะสร้าง sketch curve ตัวนี้ขึ้นมา ให้มันม้วนตัวออกมา พอได้พอเราได้ด้านของระนาบที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่คำสั่ง sketch เลือกคำสั่งย่อยของ sketch คือ ทรี ดี sketch เราจะ sketch เป็นรูปแบบของสามมิติขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะทำการคัดลอกเส้น spiral ตรงนี้โดยการใช้ convert entity เลือกเส้นโค้งตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก มันจะทำการคัดลอกเส้น spiral ขึ้นมาให้เราก่อน หลังจากนั้นใช้คำสั่ง tangent arc สร้างส่วนโค้งตรงนี้เชื่อมต่อ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับตรงนี้ สังเกตว่าจะได้ลักษณะของเส้นทางออกตรงนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ ผมจะทำการสเก็ตเพื่อสร้างมุมตัดของดอกสว่านตรงนี้ คลิกสเก็ตนะครับ คลิกที่ส่วนปลายของทรงกระบอก ใช้คำสั่ง Circle กำหนดจุด center ที่จุด quadrant ที่เราเลือกตอนต้น ในที่นี้ผมใช้ขนาดตรงนี้เท่ากับ เจ็ด มิลลิเมตร สังเกตได้ว่ามันจะอยู่ที่จุดมุมของ Circle ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Feature อ๋อ เราต้องกดเครื่องหมายตัวนี้คลิกออกมาก่อนนะครับ เพื่อยืนยันการสเก็ตของเราก่อน มาที่ Feature ครับ เลือก Sweep Cut ในส่วนของตัวโปรไฟล์ของตัวที่จะทำการหมุนเนี่ย มันจะเลือกให้เราอยู่แล้ว หรือถ้าไม่เลือกเราสามารถติ๊กเลือกวงกลมตรงนี้ได้ ในส่วนของ path นะครับ ให้เราเลือกเส้นโค้งตรงนี้ มันจะทำการเลื้อยมุมขึ้นมา กดเครื่องหมายติ๊กถูกครับ เราจะได้ลักษณะของดอกสว่าน แต่ตอนนี้ยังมีแค่ด้านเดียวนะครับ สังเกตดู อีกด้านหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาทำเหมือนเดิมอีกครั้ง เราสามารถใช้คำสั่งตัวที่ชื่อว่า circular pattern ตรงนี้ได้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เราเลือก circular pattern เสร็จแล้วมาเลือก direction direction คือทิศทางที่จะให้มันคัดลอกก็คือทิศทางตรงนี้นะครับ ให้เราคัดลอกเลื้อยตามขึ้นไปในลักษณะของทรงกระบอกจำนวน สอง นะครับ angle ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ unit หน่วยเป็นดีกรีนะครับ เพราะว่าเราจะสลับไอ้คัดลอกมาอีกฝั่งหนึ่ง คัดลอกด้านนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง คัดลอกมุมเลื้อยตรงนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง Feature and Face ให้เลือกผิวหน้าที่เราสร้างไว้ตอนต้น สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะคัดลอกมาอีกด้านหนึ่งให้เรา เสร็จแล้วกดติ๊กถูกครับ เราจะได้ลักษณะของดอกสว่าน ยังเหลือมุมจิกของดอกสว่านนะครับ ให้เราเลือก Sketch เลือกระนาบที่เราต้องการ Sketch นะครับ เสร็จแล้วผมใช้คำสั่ง Center Line สร้างเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเส้นขึ้นมาก่อน ใช้คำสั่ง Line ครับ สร้างเส้นมุมดอกสว่าน โดยปกติมุมจิกดอกสว่านที่เราใช้งานกันก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด องศา เพราะฉะนั้นเราปรับนะครับ องศาที่เกิดขึ้นตรงนี้ใหม่ หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ฝั่งละ ห้าสิบเก้า จากนั้นมาที่คำสั่ง Feature ครับ เลือกคำสั่ง Revolve Cut มุม Revolve ใช้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือรอบเลย กดเครื่องหมายถูกครับ เราจะได้ลักษณะชิ้นงานที่เป็นดอกสว่านเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นลักษณะการขึ้นรูปชิ้นงานแบบมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราลองไปทำการขึ้นรูปชิ้นงานดู แล้วก็ลองเปิดตารางงานโลหะนะครับ ดูค่าต่างๆพวกนี้แล้วก็ลองขึ้นรูป ซึ่งมันจะได้ลักษณะความถูกต้องที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ตัวนึงที่ใช้สำหรับการใช้คำสั่งกลุ่ม sweep นะครับ sweep sweep cut พวกนี้หรือว่า helix and spiral นะครับ